สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิกทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับประจำวันศุกร์ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับในศึก วันหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากจะได้ข้อมูลมวยดีๆ อยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียม ก็ add ไลน์ไปที่ แอท เอ็ม ที ศูนย์ แปด หรือเพิ่มเพื่อนในดีไลน์นะมีแอดนำหน้า ก็ตามด้วย เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะครับ ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ จะไม่พลาดทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ระหว่างเจ้าอภิวัตรสอสมนึกนักชกชาวไทย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน อายุอานามสามสิบสอง ก็เป็นมวยเพศเตะขาต่อยหมัดเจาะยางชกวันลุมพินีมาแล้ว หก ครั้งชนะ สาม แพ้ สาม วันนี้นะครับอภิวัตรเนี่ยมาเจอกับเจ้าเจคอบทอมสันนะนักชกจากประเทศ สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะครับ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซน ก็เป็นมวยเพศบูเปิดเกมดุดันหัวจิตหัวใจดีเข้าออกรวดเร็ว คู่นี้นะครับรักพี่เสียดายน้องผมชอบที่เจ้าเจคอบทอมสันนะครับ เพราะว่าเดินเปิดเกมบูดุดันน่ะว่านวมเล็กนี่ถ้าพลาดท่าโดนไอ้วัดสวนหล่นก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับแต่ผมฟันธงที่เจ้าเจคอบนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคู่ที่หกคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซน ดีกรีแชมป์ Road to ONE นะครับ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวน วันนี้พบกับเจ้าอาเลซิโอนะครับ นักชกจากอิตาลีก็เป็นมวยเพศเตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจดีเดินเปิดเกมบูดุดัน คู่นี้นะผมชอบเขาเรียกว่านะหัวจิตหัวใจนะของเจ้าอาเลซิโอนะฟันธงไปที่เจ้าอาเลซิโอนะครับ แล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับชาไทยบางแสนไฟขับ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ชกวันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ล่าสุดก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรเมืองไทยสอนนรุมนก็เป็นมวยเพศเปิดเกมเข่าในเหนียวแน่นบูดุดัน วันนี้ว่าเจ้าเบอร์หนึ่งสอตลาดชีพ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยสิบห้า เซน ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะหนักต่อยแรงมีศอกสวนแรงนะครับ มวยคู่นี้ถ้าเจอกันแบบในมวยไทยเนี่ยไม่รู้ว่าชาไทยจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ แต่นี่มาเจอกันในวันลุมพินีนะครับ เสียงเชียร์ความมุ่งมั่น มีพวกแฟนคลับกองเชียร์เจ้าชาไทยส่งเสียงชาไทยชาไทยชาไทย ผมว่ากำลังใจชาไทยน่าจะดีกว่านะครับ คู่นี้ฟันธงที่เจ้าชาไทยนะครับ และคู่ที่แปดครับลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยนักชกจากสปปลาว ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยสิบห้า เซน ชกวันมาแล้วสี่ครั้งชนะเดียวถึงสองแล้วก็แพ้สอง ก็เป็นมวยเพศเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนวันนี้พระเจ้าเดชชวริตซิกมวยไทย สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ก็เป็นมวยเพศเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนบูดุดันแต่ว่าไอเดชชวลิตได้รูปร่างช่วงชกส่วนลำน้ำโขงก็เตี้ยล่ำสัน ซึ่งชกในรายการนวมเล็กเนี่ยผมดูลำน้ำโขงเนี่ยน่าจะอึดน่าจะถึกน่าจะทนกว่านะครับคู่นี้นะครับที่เด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าลำน้ำโขงนะครับ แล้วก็คู่ที่เก้าครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซน ชกมวยมันมาแล้วหกครั้งชนะสองแพ้สี่ ล่าสุดก็มาพลิกแพ้เจ้าต้มยำกุ้งสสปกร เด่นเกรียงไกรวันนี้เจอรุ่นพี่อย่างเจ้ายอดทองไทยสสมหมายสามสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซน ชกวันมาแล้วห้าครั้งแพ้สามครั้งนะครับล่าสุดก็แพ้ทีโอ อัสลามจอนมาครับ เด่นเกรียงไกรนี่ประเภทเปิดเกมบูดูดันส่วนเจ้ายอดทองไทยก็จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายสมองมวยดีแต่ผมชอบความถึกความทนนะของเจ้าเด่นเกรียงไกรนะครับ ชอบเด่นเกรียงไกรนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ ซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นมวยเพศเปิดเกมเข่าในเหนียวแน่นบูดูด้านหัวจิตหัวใจดีวันนี้พบกับเจ้าชามา ซุปเปอร์บอลแคนนิ่งเทนนิ่ง ก็เป็นมวยเพศเตะหนักต่อยแรงเข้าออกรวดเร็วหัวจิตหัวใจดี ชกในกติกา วันลุมพินีเนี่ยผมชอบที่เจ้าชามานะครับแล้วก็ต่อที่คู่เอกนะครับยอด ไอ คิว อ้อยบนสียี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซน ก็เป็นมวยประเภท เตะซ้ายต่อยซ้ายกล้าแลกกล้าสวนช่วงหลังที่ฟอร์มสดขึ้นมาชกมาทั้งหมดเก้าครั้งแพ้แค่ครั้งเดียววันนี้พบกับเจ้า บิด เดวอล ก็เป็นมวยเพศเปิดเกมบูดูด้านเตะหนักต่อยแรงชกมวยไทยมาก็หลายรอบแต่ว่าห่างหายไปนานครับ ชกไทยไฟมั่งชก รายการลุมพินี ซุปเปอร์ไฟบ้าง คู่นี้นะความสดอยู่ที่เจ้ายอดไอคิวแต่ว่า เจ้าบิดเดวานี่ก็เป็นมวยเพศเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งนะครับคู่นี้นะฟันธงให้เจ้าบิดนะครับอย่าลืมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจมีเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนได้ครับถ้ามีมวยมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนผมจะอัปเดตไปทางช่องของเรานะเพียงท่าน add ไลน์ไปที่ แอท เอ็ม ที ศูนย์ แปด นะหรือเพื่อนๆ add ไลน์นะมีแอดนำหน้าและตามด้วย เอ็ม ที ศูนย์ แปด ครับท่านก็จะไม่พลาดการอัปเดตคู่มวยในแต่ละวันหากทีมงานทางช่องของเราครับวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ